สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมทำแบบบอยนะครับนี่ก็เป็นสายรัดของพลาสติก PP นะครับพอดีผมไปซื้อของมาแกะของออกมาแล้วก็จะมีสายที่รัดของมาเนี่ยเหลืออยู่เยอะเลยนะครับซึ่งบางท่านก็ไปซื้อของมาก็จะมีสายพวกนี้รัดมาแล้วก็ส่วนใหญ่นะครับก็ถ้าไม่ได้ใช้อะไรก็จะนำไปทิ้งนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากจะนำสายประเภทนี้มาทำประโยชน์อะไรได้บ้างก็มีวิธีอยู่นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ ผมก็อยากจะนำเสนอสัก3ไอเดียนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนำสายรัดของพลาสติก PP แบบนี้มาใช้ประโยชน์นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับ ไอเดียแรกนะครับผมก็จะ ตัดสายรัดของพลาสติกเนี่ยยาว5เซนติเมตรผมจะ ตัดสัก3ชิ้นด้วยกันครับ ต่อไปผมก็จะมาเจาะรูนะครับโดยการใช้ตะปูเนี่ยลนไฟให้ร้อนแล้วก็ทำการ เจาะไปที่พลาสติกนะครับผมทั้ง2ด้านเลยโดยเราเจาะเนี่ยนะครับผมทั้ง3ชิ้นด้วยกันนะครับ เมื่อได้มาแล้วครับเราจะเอามาทำประโยชน์อะไรคือเราจะเอามาทำเป็นกิ๊บรัดสายไฟนั่นเองครับผมนะครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวสกรูนะครับผมเอามายิงใส่เลยนะครับ นี่เลยครับผมเสร็จเรียบร้อยก็จะกลายเป็นกิ๊บรัดสายไฟที่ดูสวยงามเลยนะครับผมรัดได้แน่น ต่อไปก็เป็นไอเดียที่2นะครับผมจะนำมาใช้กับไม้กวาดที่ด้ามตรงนี้นะครับผมมันยังไม่มีที่แขวนเราก็จะใช้สายรัดของพลาสติกนะครับผมมาทำเป็น ที่แขวนไม้กวาดโดยการ ตัดสายนะครับผมก็จะตัด ความยาว 25 เซนติเมตรนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับเราก็จะนำสายที่ตัดแล้วนะครับมา พับทบแบบนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ต่อไปเราก็จะใช้สกอตเทปนะครับผมมาทำการติดแทนการยึดสกรูหรือว่าการตีตะปู ก็เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะลองนำไปแขวนดูนะครับ ต่อไปก็เป็นไอเดียที่3นะครับผมสุดท้ายผมก็จะตัดสายรัดของพลาสติกเนี่ยยาวประมาณ2ฟุตนะครับหรือว่า60เซนเมื่อเราได้มาแล้วนะครับผมต่อไปผมก็จะนำมาฉีกนะครับผมเป็นเส้นเล็กๆนะครับผมโดยการฉีก3เส้นก็ได้หรือว่าฉีก4เส้นก็ได้นะครับผม เมื่อได้มาแล้วนะครับผมก็จะนำมาทำเป็นเชือกรัดของนั่นเองนะครับผมซึ่งบางคนเนี่ยนะครับเวลาที่จะรัดสิ่งของอะไรเนี่ยบางทีหาเชือกไม่ได้นะครับผมเราก็สามารถใช้สายรัดของพลาสติกเนี่ยนะครับผมมาฉีกเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็มาทำการรัดของนะครับผมซึ่งสายรัดของพลาสติกเนี่ยครับผมมันจะมีความเหนียวเป็นอย่างมากเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ3ไอเดียเกี่ยวกับการนำสายรัดของพลาสติก PP มาใช้ประโยชน์นะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถนำไป ทำใช้งานกันได้นะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอจบรายละเอียดในการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ